เอาวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัว docking ที่ผมใช้กับเจ้าตัว rog Ally ที่ผมใช้อยู่ประจำนะ ตอนนี้เป็น docking ที่ผมลองซื้อมานะ มันใช้ดีมากเลยนะ ผมบอกตรงๆ อันนี้ผมแนะนำมาก เป็น docking ของยี่ห้อ Goojodoq นะครับ Goojodoq นะ ซึ่งเขาทำมาหลายตัว มีหลายตัวมากเลยนะ อันนี้เป็นตัวที่เป็น โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ได้นะครับ อันนี้ก็ ผมลองซื้อตัวนี้มาเพราะว่า port มันเยอะด้วยนะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย port เยอะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะ ผมลองใช้หมดแล้ว ในส่วนของ port นะครับ จะมี ยู เอส บี ด้วยกัน ห้า ช่องนะ แล้วก็มีช่อง เอส ดี card สอง ช่อง ช่องใหญ่กับช่องเล็ก แล้วก็ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ไว้ต่อจอแยกได้สูงสุด โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส จอ หนึ่งพันแปดสิบ ก็ใช้ได้แน่นอนนะ ไม่ต้องห่วง เพราะว่ามันสูงสุดที่ โฟร์ เค นะ แล้วก็มีช่อง Type C นะ ช่อง Type C เอาไว้จ่ายไฟเข้านะครับ ก็จะมีช่องแลนด้วยนะ ช่องแลนนี่นี่นี่ นี่เห็นไหม ช่องแลนอยู่ฝั่งนี้นะครับ ช่องแลนต่ออินเทอร์เน็ตได้ เยอะนะ ช่องใช้ค่อนข้างคุ้มเลย ผมมองว่า คุ้มมาก ราคาก็อยู่ที่พันนิดๆนะ ถ้าตอนช่วงส่วนลด Shopee Lazada อะไรเงี้ย ก็จะ ลดได้อีกนะ เหลือไม่ถึงพันนะ ก็เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของการรีวิวแล้วกันว่าเจ้าตัวนี้มันต่ออะไรยังไงได้บ้างนะมาดู ส่วนสายที่ผมจะใช้ในการจ่ายไฟใช่ป่ะ ผมจะใช้เป็นสายสายเดิมของเจ้าตัว rog Ally เลยนะ สายนี้นะครับ เห็นไหมสายที่เขาแถมมาเนี่ย ทุกคนน่าจะจำกันได้นะ สายเดิมเดิมๆ ก็ให้เราต่อสายนะครับ อันนี้เสียบเข้ากับด้านหลัง จะมีช่อง Type C อยู่นะ ช่องไฟเข้าเนี่ย เนี่ย ช่องเนี้ยเสียบเข้าไปเลย แค่นี้นะ ปึ๊บ อันนี้เอาไว้เสียบเข้า rog Ally นะ อ่ะ เดี๋ยวเราเสียบไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็เอาปลั๊กเนี่ยไปเสียบ อ่ะ เมื่อเราเสียบแล้วเห็นปะ เจ้าตัว dock เนี่ยมันมีพัดลมด้วยนะครับ เขาจะมีพัดลมของเขาอยู่นะ ซึ่งมันจะติดเลย ถ้าเราเสียบไฟแล้วก็จะติดเลย เห็นไหม เป็นอย่างนี้นะ นี่ โอเคนะ แล้วก็ให้เราเอาเจ้าตัว rog Ally ของเราเนี่ย เสียบลงไปเลยครับ ปึ๊บ แล้วเราก็เอาสายมา เสียบข้างบน ตรงนี้ นี่ แค่นี้เลย ไฟสีแดงจะติดแล้วเห็นไหม ชาร์จอยู่ อ่า เดี๋ยวผมเปิดเครื่องเลยแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองต่อแบบ ใช้คีย์บอร์ดกับเมาส์ให้ดูนะครับ จะเอาเมาส์ ยู เอส บี เมาส์นะ เสียบเข้าไป โอเค เมาส์ติด นี่ แล้วก็ คีย์บอร์ด อืม สองอย่างละ ดูซิว่ายังขึ้น สามสิบ วัตต์อยู่ไหม อ่ะ ดูนะครับ ปรับก่อน อันนี้ผมปรับไว้ สิบห้า อ่ะ เล็งแสงจอให้ทุกคนเห็นนะ สามสิบ นะครับ ยัง สามสิบ อยู่นะ เห็นปะ ไม่ลดนะ สามสิบ เห็นไหม ผมบอกแล้วว่ามันเป็น docking ที่โอเคมากในราคาที่คุ้มค่ามากเลยผมบอกตรงอ่ะ ก็รีวิวคร่าวๆก็ประมาณนี้ละกันการใช้เจ้าตัว docking ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็คือมันสามารถต่อได้แล้วก็ใช้อยู่ที่ สามสิบ วัตต์คงที่ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะต่อกี่พอร์ตก็ตามนะครับ ผมลองมาหมดแล้ว เจ้าตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ใครจะต่อจอแยกอย่างเงี้ยในช่องนี้ก็ต่อได้เลยนะ ก็ยังขึ้น สามสิบ วัตต์เหมือนเดิมนะ ใช้สายชาร์จเดิมนะ สายชาร์จที่แถมมากับเครื่องเลยเนี่ยเสียบไว้ เนี่ยก็เป็น dock ที่ผมค่อนข้างแนะนำเลยนะทุกคน ราคามันคุ้มค่ามากเลยนะ ผมบอกตรงยิ่งกดในช่วงลดราคา Shopee หรือ Lazada ก็ยิ่งลดไปอีกนะ ก็จะเหลือไม่ถึงพันเลยนะบางทีอะ แล้วแต่ว่าคุณกดในช่วงไหน แต่ว่าถึงราคาพันหนึ่งผมก็มองว่ามันคุ้มอยู่ดีนะ เพราะว่ามันการใช้งานอ่ะมันมีช่องพอร์ตหลายช่องมากเลยทุกคนลองดูดิ มีทั้ง เอส ดี card มีทั้งอะไร มี ยู เอส บี เหลืออีกนะ เหลืออีกเนี่ยเห็นไหม ฝั่งนี้ยังเหลืออีกสองอันสามอันเนี่ย ค่อนข้างคุ้มนะ เป็น เป็น docking ที่ผมแนะนำจริงๆ ถ้าใครหาอยู่ก็ลองไปกดกันได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วกัน โอเค ก็รีวิวคร่าวๆ เจ้าตัว docking นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครสงสัยอะไรหรือว่าอยากให้ test อะไรก็สามารถพิมพ์มาได้นะ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ ไม่ต้องกลัวผมตอบทุกคนแน่นอน ไปละ